ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ผู้ช่วยผบ.ตร.มาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญและให้กำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจสภ.บางแก้วพร้อมรับฟังปัญหาพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผบ.ตร.พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญและให้กำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการและมอบสิ่งของจากผบ.ตร.ที่ได้ส่งมามอบให้ข้าราชการตำรวจเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจโดยมีพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกภูมิพัฒน์ภัทรศรีวงศ์ชัยพันตำรวจเอกสุรวุฒิแสงรุ่งเรืองรองผู้บังคับการพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับการทุกสถานีในจังหวัดสมุทรปราการร่วมให้การต้อนรับก่อนเข้ารับฟังปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจเพื่อนำไปปรับปรุงและแก้ไขซึ่งการเดินทางของผู้ช่วยผบ.ตร.มาที่สภ.บางแก้วในครั้งนี้เป็นวาระของการตรวจราชการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในปีงบประมาณ 65 ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วที่ข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลและหลายเทศกาลและการดูแลในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงที่มีการตรวจเข้มการเฝ้าระวังพื้นที่สีแดงพื้นที่สีส้มเหลืองต่างๆก็ไม่ได้พักกันเลยและเมื่อสถานการณ์การคลี่คลายลงท่านผบ.ตร.ก็มีนโยบายให้รองผบ.ตร.และผู้ช่วยผบ.ตร.รวมทั้งผู้บริหารระดับตร.ลงมาตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศ
ตำรวจภูธรบางปะ ในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ ขอให้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด